สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆเพาะถั่วงอกไว้รับประทานเองที่บ้านกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นถั่วเขียวนะคะที่เราแช่น้ำค้างคืนไว้แล้วนะคะ1คืน แต่ว่าจะแนะนำเพื่อนๆเวลาแช่ถั่วเขียว ให้แช่ด้วยน้ำอุ่นนะคะ เขาจะไปเร่งอัตราการงอกนะคะ จะเร่งการงอกของเมล็ดถั่วเขียวให้เร็วขึ้นนะคะ เอาแค่น้ำอุ่นๆพอนะเพื่อนๆลองสังเกตดู อันนี้เราแช่ไว้1คืน นะคะ แช่ไว้1คืนแล้ว เราก็เทน้ำออกแล้วก็ล้างนะคะ ล้างสัก 2-3 น้ำนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เขาจะงอกออกมานิดนึงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็น จะงอยงอกเล็กๆออกมาแบบนี้นะคะ นี่อันนี้1คืนเนาะ แล้วเราก็ล้างคัดให้เพื่อนๆคัดเม็ดที่แตกที่เสียออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปเพาะถั่วงอกเราจะ ขึ้นราจะเน่าได้นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเพาะกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เราก็จะมีเป็นตะกร้าแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้ขนาดไหนแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตะกร้าเก่าที่บ้านนี่แหละนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้ แล้วก็จะมี กระดาษทิชชู่นะคะ ทิชชู่สำหรับใช้ในครัวนะคะ แผ่นเขาก็จะหนาๆหน่อยนะคะ ประมาณ 4-5 แผ่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผ้าขนหนูนะคะ อันนี้เอาไว้ปิดด้านบนตอนที่เรา เอาเม็ดถั่วใส่ในนี้ ให้เต็มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆลองก้นด้วย กระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ1แผ่น ลงไปที่ตะกร้าที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็พรมน้ำลงไป จริงๆการเพาะถั่วงอกก็มีหลายวิธีนะคะ เพื่อนๆก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกวิธีไหนนะคะ อันนี้เราก็พรมน้ำลงไปนะคะ กระดาษส่วนที่เขายื่นออกมาแล้วก็กดเข้าลงก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ ถั่ว ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป วันนี้เราจะทำประมาณ 3 ถึง 4 ชั้นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะไม่ใส่จนแน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่แน่นเกินไปถั่วงอกของเราจะไม่โตนะคะ คือเขาจะไม่อ้วนนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพอเขางอกเขาจะเบียดกันนะคะ เราก็ใส่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ชั้นที่ 1 นะคะ ต่อไปชั้นที่ 2 ก็ทำเหมือนกันนะคะ ใส่กระดาษลงไป แล้วก็พรมน้ำให้ทั่วกระดาษนะคะ จากนั้นก็ใส่ชั้นที่ 2 นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ชั้นที่ 2 นะคะ ชั้นที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นที่ 3 นะคะ อันนี้ก็ชั้นที่ 3 เพื่อนๆก็ทำไปจนเสร็จเลยนะคะ เราจะทำ 3 ชั้น 4 ชั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นชั้นที่ 4 นะคะ ชั้นที่ 4 ชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็กระจายกระจายเขาออกนะคะ อย่าให้เขาไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งเยอะเกินนะคะ เดี๋ยวเขาจะเบียดกันเกินไป อันนี้ชั้นที่ 4 ชั้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ วางลงไปแล้วก็พรมน้ำเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะใช้ผ้าขนหนูนะคะ เพื่อนๆชุบน้ำบีบให้หมาดๆนะคะ แล้วก็เอามาคลุมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็นี้นะคะเพื่อนๆเราชุบน้ำเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ปิดลงไปนะคะ ไม่ให้ถั่วงอกของเรา ถั่วเขียวของเราโดนแสงแดดนะคะ แล้วก็ปิดลงไปแบบนี้ เราจะรดน้ำ เราจะเปิดรดน้ำทุกวันนะคะ มาดูว่ากี่วันเราจะได้ทานถั่วงอกนะคะ เพื่อนๆ จากนั้น ให้เพื่อนๆใส่ในชามนะคะ หรือว่ากะละมังก็ได้นะคะ เราจะใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็คลุมด้วยถุงดำนะคะ ให้เพื่อนๆเอาใส่ในถุงดำไว้นะคะ แบบนี้ ใส่ถุงประมาณ2ชั้นนะคะเพื่อนๆ คลุมแล้วก็เก็บไว้ อย่าให้เขาโดนแสงแดดนะคะ เพราะถ้าโดนแสงแดดถั่วงอกของเราจะไม่โตแล้วเขาก็จะออกใบเขียวๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นการรดน้ำของถั่วงอกวันที่2นะคะ ก็นำออกมาจากถุงดำที่เราใส่ไว้นะคะ เพื่อนๆก็เปิดผ้าขนหนูออกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้จะเป็นวันที่2นะคะ วันที่2จากการเพาะเนาะ เขาก็จะงอกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำนะคะ เพื่อนๆก็รดน้ำแบบนี้นะคะ ให้น้ำเขาซึมลงไปถึงถั่วงอกที่อยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆ พอเรารดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ5นาทีให้น้ำเขาไหลออกนะคะ แล้วผ้าขนหนูเราก็ไปล้างนะคะ แล้วก็ชุบน้ำกลับมาเหมือนเดิมนะคะ พอครบ5นาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆนะคะ คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงดำให้พ้นแสงแดดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาดูวันถัดไปเนาะ วันนี้เป็นวันที่3นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าถั่วงอกของเราโตขนาดไหนแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้วันที่ 3 นะคะ จริงๆ ถ้าอากาศร้อนๆ เนี่ยถั่วงอกจะโตเร็วมากนะคะ แต่ถ้าอากาศหนาวก็จะใช้เวลานิดนึง อันนี้เราก็จะล้างเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะรดน้ำเขาเหมือนเดิมนะคะ ราดน้ำลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ รดน้ำเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 5 นาทีให้น้ำเขาไหลออกนะคะ จากนั้นเราก็เก็บใส่ถุงดำเหมือนเดิม ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 จากวันที่เราเพาะถั่วงอกนะคะ จะสังเกตว่าผ้าของเราจะนูนๆ ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็คือถั่วงอกเราก็โตขึ้นนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราดูว่าเขายังโตไม่ได้มากนะคะ เราก็รดน้ำเหมือนเดิม อันนี้นะคะ จะให้ดูแบบนี้เนาะ คืออย่างที่บอกนะคะ ถ้าอากาศเย็นถั่วงอกเราก็จะโตช้านะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนมากๆ เนี่ย แป๊บเดียวนะคะ โตเร็วมาก วันสองวันก็ได้ทานแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นที่ 2 นะเพื่อนๆ ก็จะโตประมาณนี้นะคะ คิดว่าอีกวันหนึ่งก็น่าจะได้เก็บทานได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ชั้นที่ 3 นี่นะคะ วันนี้เราก็จะรดน้ำอีกวันหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิม ก็รดน้ำเขานะคะ ล้างน้ำออกแล้วก็บิดน้ำให้หมาดเหมือนเดิมนะคะ คือล้างทุกวันนะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นถั่วงอกของเราวันที่ 5 นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ 5 ก็คือจะสังเกตว่าผ้าของเราเนี่ย ถั่วงอกของเรามันจะนูนขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเนาะ อันนี้วันที่ 5 เราก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ชั้นที่ 4 นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาออกให้ดูนะคะ อันนี้ชั้นบนสุดเนาะ เขาก็จะหลุดออกง่ายๆเลยค่ะ เราก็ไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เก็บเอาเปลือกของถั่วเขียวออกนะคะ ก็ทานได้เลย ตัวเขาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ คือปกติเราก็จะเพาะถั่วงอกทานเองตลอดนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ เท่าที่สังเกตดูก็คือถั่วงอกเนี่ยเขาจะชอบอากาศร้อนมากกว่านะคะ คือเหมือนถ้าอากาศร้อนเนี่ยเขาจะโตได้เร็วกว่า ไม่ต้องใช้ระยะเวลาเพาะหลายวันนะคะ แค่ 2 วัน 3 วันก็ได้ทานแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คืออากาศมันเดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ยังหนาวอยู่นะคะ ยังไม่ร้อนเลยนะคะ สเปน คราวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 5 วันนะคะ ถึงจะได้ต้นขนาดนี้เนาะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่สภาพอากาศนะคะด้วย ในชั้นถัดมานะคะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นถั่วงอกทั้งหมดที่เราเพาะนะคะ ทั้งหมด 5 วันเนาะ นี่ก็อย่างที่บอกคือเพื่อนๆก็อาจจะตัดขาเขาออกนะคะ หรือว่าจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะเก็บไอ้เปลือกเขียวๆนี้ออกนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปทำอาหารได้เลยนะคะ ทานกับก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ทำผัดไฟแดงอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Hasta luego.